หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับ พูดคุยกับท่านผู้ฟังกันนะครับในเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งได้พูดคุยกันมาหลายตอนแล้วนะครับที่ผ่านมานั้นได้พูดถึงสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดในร่างกายของคนเรานะครับนั่นก็คือเซลล์นะครับในครั้งนี้เป็นตอนที่หกนะครับพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็คือโมเลกุลหรืออะตอมที่ไม่เสถียรเนื่องจากขาดอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนอกสุดของอะตอม ซึ่งโดยปกติในร่างกายของเราเนี่ยมีโมเลกุลหรืออะตอมที่มีอิเล็กตรอนอยู่เป็นจำนวนคู่ อนุมูลอิสระนี้มีช่วงอายุสั้นเพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที แต่สามารถสร้างความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ ด้วยการแย่งจับอิเล็กตรอนของเซลล์อื่นในร่างกายที่เรียกว่าภาวะเครียดที่เกิดจากออกซิเดชันในกรณีที่ร่างกายมีการสูญเสียอิเล็กตรอนจากการถูกอนุมูลอิสระแย่งจับ จะทำให้โมเลกุลของเซลล์ในร่างกายไม่เสถียรขาดความสมดุลซึ่งส่งผลทำให้เซลล์ร่างกายเสียหายได้นำไปสู่การเกิดโรคร้ายและริ้วรอยบนร่างกายและอาจเกิดเป็นการกลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในภายหลัง เราจึงมักจะต้องการสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยทำให้โมเลกุลที่ไม่เสถียรเนี่ยมีความเป็นกลางและช่วยปกป้องร่างกายจากการเสื่อมโทรมของเซลล์ อนุมูลอิสระมาจากไหน แม้ว่าตามปกติแล้วเนี่ยสารอนุมูลอิสระจะสามารถเกิดขึ้นได้เองภายในร่างกายของเรา ในระหว่างกระบวนการเผาผลาญพลังงานตามปกติของร่างกาย แต่ในบางครั้งก็มีปัจจัยอื่นๆนะครับ อย่างเช่นลักษณะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ก็อาจส่งผลต่อการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นภายในร่างกายได้เช่นกัน แหล่งภายนอกได้แก่มลพิษในอากาศ โอโซน ไนตรัสออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ฝุ่น ควันบุหรี่ อาหารที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว แสงแดด ความร้อน รังสีแกมมา และแหล่งภายในก็ได้แก่อนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเองนะครับ ตัวอย่างของอนุมูลอิสระได้แก่ อนุมูลซูเปอร์ออกไซด์ อนุมูลไฮดรอกซิล อนุมูลเปอร์ออกซี ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ลิปิดเปอร์ออกซี อนุมูลอิสระเข้าไปทำลายเซลล์ได้อย่างไร อนุมูลอิสระนะครับจะเข้าไปทำลายเซลล์เมื่อร่างกายไม่สามารถผลิตหรือได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอที่จะไปยับยั้งหรือไปจับอนุมูลอิสระได้ภายในเซลล์ของร่างกาย ผลก็คือทำให้เซลล์เกิดความเสียหายนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และหลอดเลือด แก่ก่อนวัย ต้อกระจก และโรคอื่นๆ อนุมูลอิสระนะครับไปทำลายผนังหลอดเลือดแดง และเมื่อมีไขมันไปสะสมอยู่ในบริเวณหลอดเลือดแดงที่ถูกทำลายจะทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในที่สุด แต่ถ้าเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอ สารต้านอนุมูลอิสระจะเข้าไปป้องกันและแย่งที่จับกับอนุมูลอิสระ และนำอนุมูลอิสระเหล่านั้นไปทิ้งนอกเซลล์ทำให้เซลล์ไม่ถูกทำลาย ร่างกายนะครับจึงมีกลไกที่จะกำจัดสารอนุมูลอิสระได้สองวิธี ก็คือการใช้เอนไซม์ที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อจับกับอนุมูลอิสระ เช่น เอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิซิมูเทส เอนไซม์คาตาเลสกลูทาโทโอนเปอร์ออกซิเดต แต่ร่างกายมักสร้างไม่เพียงพอนะครับ เซลล์จึงเกิดการบาดเจ็บขึ้น และเมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น การสร้างสารต้านอนุมูลอิสระจะลดลง ในขณะที่อัตราการเกิดอนุมูลอิสระยังเท่าเดิม ผลที่ตามมาคือทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย การได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากอาหาร เช่น วิตามิน อี เบต้าแคโรทีน แอนโทไซยานิดิน สารประกอบโพลีฟีนอลต่างๆ เช่น แทนนิน แคสซิซิน เป็นต้น นอกจากนี้ยังรวมถึงโคเอนไซม์ คิว เท็น หรือโค คิว เท็น หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่ออื่นๆ เช่น ยูบีควิโนน โดยจัดเป็นสารจำพวกวิตามิน หรือคล้ายวิตามิน และมีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย ทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์ที่จำเป็นตัวหนึ่งในการเริ่มปฏิกิริยาเคมีเพื่อสร้างพลังงานในร่างกาย จึงมีความสำคัญต่อกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจ เนื่องจากหัวใจต้องทำงานตลอดเวลา สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ แม้ว่าร่างกายจะสร้างโค คิว เท็น ได้เอง แต่ความสามารถนี้จะลดลงเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ในขณะที่ปริมาณที่ร่างกายต้องการกลับไม่ลดลง จากข้อมูลในการทำวิจัยเบื้องต้นพบว่าน้ำมันรำข้าวที่ผ่านการสกัดเย็นเป็นแหล่งที่ดีของโค คิว เท็น เช่นกัน และมีหลายการศึกษาพบว่าโค คิว เท็น มีบทบาทที่สำคัญต่อการรักษาโรคทาลัสซีเมีย นอกจากนี้โค คิว เท็น ยังช่วยลดออกซิเด oxidative stress ทำให้มีการต้านอนุมูลอิสระได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถชะลอการเสื่อมของเซลล์สมองที่เกิดจาก oxidative stress โดยมีโค คิว เท็น จะทำหน้าที่ในส่วนของตรงนี้ ด้วยเหตุนี้นะครับ โค คิว เท็น เนี่ยจึงอาจเป็นทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยที่เกิดจากเซลล์สมองเสื่อมได้แก่โรคพาร์กินสันนะครับ อนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระนะครับเป็นตัวทำลายภูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆ ทำให้เกิดการเสื่อมถอยของร่างกาย ซึ่งจะแสดงออกมาในรูปของริ้วรอย แก่ก่อนวัย และก็โรคความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ ที่หนักสุดก็คือการก่อตัวเป็นเนื้อร้าย หรือเซลล์มะเร็งนั่นเอง ร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระมาตั้งแต่เกิด แต่ในช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นเนี่ยร่างกายเรายังสามารถกำจัดตัวอนุมูลอิสระได้ดี แต่ที่เราต้องใส่ใจมากขึ้นเริ่มจากวัยทำงาน ถ้าอายุมากขึ้นหรือร่างกายอ่อนแอมีความเครียด ภูมิคุ้มกันจะไม่สามารถต่อสู้กับอนุมูลอิสระได้ อนุมูลอิสระจะโจมตีเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติ ไอ้ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับมันมาจากไหนและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในกระบวนการเผาผลาญสารอาหารร่างกายจำเป็นต้องอาศัยออกซิเจนช่วย ในกระบวนการนี้ทำให้ได้ออกซิเจนที่มีประจุลบซึ่งก็คืออนุมูลอิสระ สารตัวนี้นอกจากจะรวมตัวกับไขมันไม่ดีแล้วยังสามารถรวมตัวกับสารบางชนิดในร่างกายเราและก่อให้เกิดเป็นสารพิษ ที่ทำลายเนื้อเยื่อหรืออาจไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางพันธุกรรมภายในเซลล์ทำให้เซลล์ปกติแปรสภาพเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด สาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเพิ่มมากขึ้นในร่างกายมีอะไรบ้าง ร่างกายขาดวิตามินและเกลือแร่บางชนิด รังสี ยู วี จะเป็นตัวทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร มลพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นควันรถควันบุหรี่สารเคมีปนเปื้อน ยาฆ่าแมลง การรับประทานอาหารที่ผ่านการทอดด้วยอุณหภูมิสูงอาหารทอดปิ้งย่างและสารปรุงแต่งอาหาร การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมสารเคมีต่างๆความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การอักเสบ การฉายรังสี ยาและสารเคมีบางชนิด ไวรัสบางชนิด นี่ก็คือเหตุของ การเกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกาย อนุมูลอิสระก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อเซลล์ภายในร่างกายซึ่งจะทำให้เซลล์เกิดการเสียหายขึ้นได้ อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคน ดังได้กล่าวมาแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระมีอะไรบ้าง ดังนั้น เราควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เซลล์เกิดการชำรุดเสียหายซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆตามมา สุขภาพที่ดีนั้นเกิดจากการสะสมมาอย่างยาวนาน อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ดูแลเซลล์ให้ดี พยายามให้เกิดอนุมูล อิสระน้อยที่สุด รับประทานอาหารที่มีเอนไซม์จะส่งผลให้มีสุขภาพดี
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE Channel หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ